นอร์เวย์หรือราชอาณาจักรนอร์เวย์เป็นประเทศในกลุ่มนอร์ดิกที่เป็นส่วนหนึ่งของภูมิภาคสแกนดิเนเวีย เป็นหนึ่งในประเทศที่มีภูเขามากที่สุดในยุโรป และมีฟยอร์ดที่สวยงามแห่งหนึ่งของโลก คลิปนี้ Abdulthaitube จะพาทุกท่านไปทำความรู้จัก เจ็ด เรื่องน่าทึ่งที่คุณยังไม่เคยรู้กับนอร์เวย์กันครับ หนึ่ง ประเทศแห่งรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพดำเนินการโดยคณะกรรมการ และมีการมอบรางวัลที่ประเทศนอร์เวย์เป็นประจำทุกปี นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง เป็นต้นมา ในขณะที่รางวัลโนเบลอีก สี่ สาขาที่เหลือคือเคมี วรรณกรรม ฟิสิกส์ และสรีรวิทยาหรือการแพทย์นั้น จัดขึ้นที่เมืองสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน ตามความปรารถนาของอัลเฟรดโนเบลนักเคมีชาวสวีเดนผู้สละทรัพย์สมบัติส่วนตัวเพื่อก่อตั้ง และจัดให้มีการมอบรางวัลนี้เมื่อเขาเสียชีวิต ไม่มีใครทราบสาเหตุที่แท้จริงครับว่าเหตุใดเขาจึงเลือกนอร์เวย์เป็นประเทศที่รับผิดชอบภารกิจนี้ โดยจะดำเนินการกันที่กรุงออสโลเมืองหลวง โดยมักจะมีการจัดนิทรรศการพิเศษเกี่ยวกับผู้ที่ได้รับรางวัล เพื่อให้นักท่องเที่ยวแวะมาเยี่ยมชมในทุกๆปี สอง นอร์เวย์มีอุโมงค์ถนนที่ยาวที่สุดในโลก อุโมงค์แลดาลมีความยาว ยี่สิบห้า กิโลเมตร มีค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างเกือบ หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ สร้างขึ้นเพื่อเชื่อมโยงชุมชนเล็กๆของแลดาลและ Aurland ถือเป็นอุโมงค์ถนนที่ยาวที่สุดในโลก และมีระบบรองรับด้านความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานสากล เพื่ออำนวยความสะดวกในการขับรถผ่านอุโมงค์ ในทุกๆ หก กิโลเมตร จะมีห้องโถงขนาดใหญ่ติดตั้งด้วยไฟสีฟ้าใต้เพดานและสีเหลืองข้างถนนเพื่อลดความเสี่ยงที่ผู้ขับขี่จะหลับระหว่างการขับรถผ่านอุโมงค์อันยาวไกลนี้ สาม ประเทศที่มีผู้อ่านมากที่สุดในโลก ชาวนอร์เวย์ใส่ใจธรรมชาติของประเทศของตนไม่น้อยไปกว่าความใส่ใจในคุณภาพชีวิตของประชาชน แน่นอนว่าสิ่งที่ยอดเยี่ยมอย่างหนึ่งเกี่ยวกับนอร์เวย์ก็คือ ชาวนอร์เวย์ส่วนใหญ่รักวรรณกรรมและการอ่านหนังสือไม่แพ้ประชากรชาติอื่นๆในโลก โดยเฉลี่ยแล้วชาวนอร์เวย์ใช้จ่ายปีละ ห้าร้อย โครนหรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อคนเพื่อซื้อหนังสือ และจากการสำรวจยังพบว่าประเทศนอร์เวย์นั้นมีการตีพิมพ์หนังสือมากกว่า สองพัน เล่มต่อปีเพื่อวางจำหน่ายในประเทศ สี่ ฝูงกวางเรนเดียร์ป่าที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปอาศัยอยู่ที่นี่ อุทยานแห่งชาติ Hardangervidda ตั้งอยู่บนที่ราบสูงบนภูเขาที่กว้างใหญ่ที่สุดในยุโรปตอนเหนือ เป็นอุทยานแห่งชาติที่ประกอบไปด้วยที่ราบกว้างใหญ่ หุบเขาอันเขียวชอุ่ม ภูเขาสูง ธารน้ำแข็ง น้ำตก และฟยอร์ดที่สวยงาม กวางเรนเดียร์ป่าหลายพันตัวอาศัยอยู่ที่นี่ ซึ่งเป็นเสมือนบ้านของพวกมัน และเป็นจุดที่สามารถพบฝูงกวางเรนเดียร์จำนวนมากที่สุดในยุโรปได้ในช่วงฤดูหนาว กวางเรนเดียร์ป่าเคยใช้ชีวิตอย่างอิสระทั่วนอร์เวย์มานานหลายศตวรรษ แต่การล่าสัตว์ที่ขยายตัวมากขึ้นทำให้พวกมันถูกจำกัดพื้นที่อยู่อาศัยให้แคบลง ปัจจุบันสามารถพบฝูงกวางป่าได้เพียงแค่บางพื้นที่ของนอร์เวย์เท่านั้น ห้า นอร์เวย์นำซูชิแซลมอนมาสู่ญี่ปุ่น ปลาแซลมอนเป็นปลาน้ำเค็มที่วางไข่ในน้ำจืด เป็นปลาที่นิยมรับประทานกันทั่วไปในอเมริกาเหนือและยุโรปในเมนูอย่างสเต็กปลาแซลมอนและแซลมอนรมควัน แม้ว่าซูชิจะเป็นเมนูอันเลื่องชื่อของญี่ปุ่น แต่ว่าคนญี่ปุ่นไม่นิยมรับประทานปลาแซลมอนจวบจนกระทั่งช่วงประมาณทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สำหรับชาวญี่ปุ่นก่อนยุคปี เก้าสิบ นั้น ปลาแซลมอนเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่รับประทานกันในญี่ปุ่น แต่ไม่นิยมกินแบบดิบส่วนใหญ่ก็นำไปตากแห้ง ทอดหรือย่างเท่านั้น เป็นวัตถุดิบราคาถูกที่ไม่เคยอยู่ในจานปลาดิบซูชิแบบดั้งเดิม เนื่องจากปลาแซลมอนจากมหาสมุทรแปซิฟิกนั้น มีแนวโน้มที่จะติดเชื้อจากปรสิต และมีความเสี่ยงที่จะรับประทานแบบดิบ ต่อมาด้วยเทคนิคการแช่เย็นและการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสมัยใหม่ ทำให้พฤติกรรมการบริโภคปลาแซลมอนเปลี่ยนไป ชาวนอร์เวย์เป็นคนถ่ายทอดแนวคิดเรื่องซูชิแซลมอนและใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำการตลาดและขายซูชิในญี่ปุ่นมานานกว่าทศวรรษ จึงอาจกล่าวได้ว่าซูชิแซลมอนได้รับอิทธิพลมาจากชาวนอร์เวย์นั่นเอง หก นอร์เวย์มีพรมแดนติดกับรัสเซีย พรมแดนทางบกนอร์เวย์รัสเซียนั้นมีความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมล์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตร เป็นพรมแดนที่อยู่ทางตอนเหนือสุดของทวีปยุโรป ในเดือนกันยายนปี สองพันสิบเจ็ด มีการสร้างอุโมงค์และสะพานแห่งใหม่ที่ชายแดนฝั่งนอร์เวย์ อยู่ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่ชายแดนของทั้งสองประเทศ โดยอุโมงค์ดังกล่าวนั้นสร้างขึ้นเพื่อช่วยย่นระยะเวลาสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางข้ามชายแดน ชาวนอร์เวย์นิยมข้ามไปซื้อน้ำมันราคาถูกสำหรับเติมในยานพาหนะสำหรับขับขี่ในรัสเซีย ในขณะที่ชาวรัสเซียก็ข้ามไปซื้อสินค้าคุณภาพดีจากนอร์เวย์ ชายแดนส่วนใหญ่นั้นถูกกั้นด้วยพรมแดนทางธรรมชาติที่ประกอบไปด้วยป่าเขาและแม่น้ำเป็นส่วนใหญ่ มีเสาสีเหลืองสดใสบนฝั่งนอร์เวย์ และมีแถบสีแดงเขียวบนฝั่งรัสเซียเป็นเครื่องหมายบอกเขตแดนของทั้งสองประเทศ เมือง Kirkenes ในนอร์เวย์ห่างจากชายแดนรัสเซียเพียง เก้า ไมล์หรือ สิบห้า กิโลเมตร มีความน่าสนใจในมุมมองทางสังคม และเนื่องจากอยู่ใกล้ชายแดนรัสเซีย สภาพสังคมและผู้คนจึงได้รับอิทธิพลจากรัสเซีย เจ็ด เกาะที่ห่างไกลที่สุดในโลกคือดินแดนของนอร์เวย์ แม้นอร์เวย์จะตั้งอยู่ใกล้กับขั้วโลกเหนือ แต่ก็กลับได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของเกาะที่ห่างไกลที่สุดในโลก ซึ่งเกาะนี้ตั้งอยู่ใกล้กับขั้วโลกใต้ เกาะ Bouvet ในมหาสมุทรแอตแลนติกอยู่ภายใต้การปกครองของนอร์เวย์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นเกาะที่ห่างไกลที่สุดในโลกอยู่ห่างจากชายฝั่งแอฟริกาไปทางใต้ สองพันหกร้อย กิโลเมตร และอยู่เหนือแนวชายฝั่งแอนตาร์กติกาไปทางเหนือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร และแม้แต่ดินแดนที่มีคนอาศัยอยู่ใกล้กับเกาะ Bouvet มากที่สุดคือเกาะทริสตันดาคูเนีย ดินแดนพ้นทะเลของอังกฤษก็ยังอยู่ห่างจากเกาะ Bouvet มากกว่า สองพัน กิโลเมตร และทริสตันยังเป็นสถานที่ที่ห่างไกลอย่างยิ่ง เกาะ Bouvet มีรูปร่างค่อนข้างกลม ไม่มีคนอาศัยอยู่ มีพื้นที่รวม ห้าสิบเก้า ตารางกิโลเมตร พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขา และเป็นที่ตั้งของสถานีตรวจอากาศของนอร์เวย์ ซึ่งควบคุมจากระยะไกล ไว้คอยตรวจสอบสภาพอากาศ ชาวนอร์เวย์ได้รับการจัดอันดับว่าเป็นคนที่มีความสุขและเป็นมิตรมากที่สุดในโลกเป็นอีกชนชาติที่มีความเชี่ยวชาญด้านศิลปะ ตั้งแต่จิตรกรผู้วาดภาพ The Scream เอ็ดวาร์ด มุง ไปจนถึงนักแต่งเพลงแนวโรแมนติก เอ็ดวาร์ด กรีก รวมไปถึงการเป็นเจ้าแห่งแชมป์โลกในกีฬาฤดูหนาว เนื่องจากได้รับเหรียญรางวัลโอลิมปิกฤดูหนาวมากกว่าประเทศอื่นๆ แล้วทุกคนล่ะครับ รู้จักประเทศแห่งนี้ในมุมไหนกันบ้างครับ